ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบเอ็ด ภูเขาที่เที่ยวหน้าฝนกอดสายหมอกชิลวนไปบอกไว้ว่าฉันรักเขานะฮะ หนึ่ง ดอยอินทนนท์เชียงใหม่ ดอยอินทนนท์ถือเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย ทำให้มีอากาศที่เย็นตลอดทั้งปีเลยทีเดียว และที่นี่ยังเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าทั้งคนไทยเองหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติ ถ้าได้มาเชียงใหม่แล้วต้องไม่พลาดไปขึ้นดอยอินทนนท์เพื่อสูดอากาศดีๆ และเดินชมป่าดิบเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มอสและเฟิร์นสีเขียวสักครั้ง รวมไปถึงด้านบนยังมีพระมหาธาตุพระเมธ นีดลและพระมหาธาตุ นพพลภูมิสิภูมิสิริอันสวยงามท่ามกลางทิวเขาให้เราได้ไปสักการะอีกด้วย ที่อยู่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ สอง เขาค้อเพชรบูรณ์ เขาค้อตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เพราะว่ามีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี แม้แต่ในฤดูร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีเพียง สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง และมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้ได้มาพักผ่อน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งชมทะเลหมอกที่สวยงาม มากแห่งหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาว จะมีทะเลหมอกให้ชมกันแทบทุกวันเลยทีเดียว ที่อยู่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ สาม น้ำตกทีลอซูตาก น้ำตกทีลอซูตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เป็นน้ำตกที่เรียกได้ว่าใหญ่เป็นอันดับที่หกของเอเชียเลย ตั้งอยู่บนความสูงจากระดับน้ำทะเล เก้าร้อย เมตรด้วยกัน และที่สำคัญคือมีน้ำไหลแรงตลอดปี นอกจากน้ำตกแล้ว ที่นี่ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้ได้ไปเดินชิลด้วย ที่อยู่เขตรักษา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก สี่ ผาหำหด ชัยภูมิ เราจะพาไปหวาดเสียวสุดๆสูงจากระดับน้ำทะเลถึง แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมตร พร้อมกับชมทะเลหมอกที่สวยมากๆ ของภาคอีสานในหน้าฝนพรำๆกันที่ผาหำหด อุทยานแห่งชาติไกรทอง จังหวัดชัยภูมิ กันครับ คนรักธรรมชาติอยากออกไปก็ทะเลหมอก แล้วก็ที่นี้ติดอันดับน่าไปเที่ยวมากๆอีกแห่งเลยทีเดียว ถ้ามาในช่วงที่อุณหภูมิและเวลาพอเหมาะ จะสามารถมองเห็นทะเลหมอกไปทั่วบริเวณปกคลุมทั่วทั้งชัยภูมิ เป็นวิวที่สวยงามมากๆทีเดียว ที่อยู่อุทยานแห่งชาติไทรทอง แปดสิบเอ็ด หมู่สิบ ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ ห้า ภูสอยดาวอุตรดิตถ์ ต้องบอกว่าทุ่งดอกหญ้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่ภูสอยดาวนี่แหละครับ ใครที่รักดอกไม้ใบหญ้าต้องมาเที่ยวที่นี่ในหน้าฝน นักท่องเที่ยวที่ชอบสไตล์ผจญภัยเบาๆ ได้เดินป่าลุยฝนนอนเต็นท์ สูดไอหมอกและชมวิวสวยๆ ต้องไม่พลาดที่จะมาชิลที่นี่ครับ ที่อยู่ตำบลห้วยมูล อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ หก ภูทับเบิก เพชรบูรณ์ ภูทับเบิกเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีระดับความสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด จากระดับน้ำทะเล ทำให้ที่นี่ค่อนข้างมีอากาศที่เย็นตลอดทั้งปี และทั้งภูเขาจะรายล้อมไปด้วยกะหล่ำปี ลูกกลม นอกจากช่วงหน้าหนาวที่เราจะได้กอดทะเลหมอกอย่างจุใจแล้ว ความ Amazing ของภูทับเบิกก็คือหน้าฝนนั้นจะมีหมอกตลอดทั้งวัน ในบางวันก็อาจมีเซอร์ไพรส์ได้เจอกับทะเลหมอกที่สวยงามอยู่เหมือนกัน ที่อยู่ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เจ็ด บ้านป่าบงเปียง เชียงใหม่ นาขั้นบันไดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยอยู่ที่นี่ บ้านป่าบงเปียง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศหน้าฝน ซึ่งเป็นฤดูทำนามีความเย็นสบายสดชื่น ยิ่งหลังฝนตกโปรยปรายต้นข้าวสีเขียวขจี ยิ่งดูชุ่มฉ่ำ บนเนินเขาสูงบวกกับวิวเทือกเขาสลับซับซ้อนแบบนี้ใครจะอยากพลาด ที่อยู่ตำบลช่างเคิง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ แปด เขาโศกเขื่อนรัชประภา สุราษฎร์ธานี ใครอยากตื่นตอนเช้าแล้วเห็นทะเลหมอกกลางภูเขาหินปูน ไม่ควรพลาดที่นี่เด็ดขาด เขาโศกเขื่อนรัชประภา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่ได้รับขนานนามว่ามีกุ้ยลิ่นเมืองไทย ตั้งอยู่นั่นเอง ท่ามกลางป่าเขียวขจีของเขาโศกที่จะตาตึงใจสายรักธรรมชาติแล้ว ใครที่อยากไปชิลนอนที่พักแพสวยๆสไตล์มาลดีฟ ก็แวะไปที่เขื่อนได้เลย ยิ่งช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศจะดีมากๆเลยทีเดียว เชียว ที่อยู่ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เก้า อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ กาญจนบุรี ป่าอุดมสมบูรณ์ทิวทัศน์ที่สวยงามไปกี่ครั้งก็เบิกบานใจที่นี่คือทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูง ทำให้มีวิวทะเลหมอกท่ามกลางขุนเขาในยามเช้า อีกทั้งมีที่เที่ยวหลายแห่งทั้งเขื่อนเขาแหลม เขื่อนวชิราลงกรณ์ เขาช้างเผือก เมืองปี่ล็อก และอื่นๆ แบบนี้สายเที่ยวธรรมชาติต้องลางานไปสักครั้งแล้ว ที่อยู่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญ สิบ ปาย แม่ฮ่องสอน พันกว่าโค้งที่สุดแสนจะเวียนหัวที่เราได้ถึงปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น ไปถึงแล้วต้องบอกว่าคุ้มค่ามากจริงๆ ด้วยขุนเขาสูงอากาศดีทะเลหมอก ที่โอบกอดเมืองเล็กๆนี้ไว้ถึงไกลแค่ไหนก็ยอม เมืองเล็กในหุบเขาอย่างปายเปี่ยมด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวแบบนี้ แล้วใครล่ะจะไม่อยากไปเที่ยวที่นี่สักครั้ง ที่อยู่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สิบเอ็ด ภูลังกาพะเยา ภูลังกาเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวพะเยาที่สวยมากๆ ในทุกฤดูสามารถเที่ยวได้ทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงช่วงหน้าฝนที่จะสวยมากๆ ด้วยความเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำของต้นไม้ไปทั่วทั้งภูเขา และก็จะมีหมอกให้เราได้เห็นในช่วงเช้าๆอีกด้วย อีกทั้งยังไม่ต้องมาแย่งกันมาเที่ยวช่วงคนเยอะๆเหมือนในช่วงหน้าหนาว ที่อยู่วนอุทยานภูลังกา ตำบลผาช้างน้อย อำเภอปง จังหวัดพะเยา ก็ขอจบคลิป สิบเอ็ด ภูเขาที่เที่ยวหน้าฝนกอดสายหมอกชิลวนไปบอกไว้ว่าฉันรักเขาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณ